สามเทคนิคค่ะทำงานแบบง่ายๆด้วยตัวเราเอง หนึ่งค่ะ อย่าเสียเวลากับเรื่องเล็กๆค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ คือตัดออกไปเลยค่ะ เช่นเรื่องการแต่งกายยังไงอะไรยังไง หรือกินยังไงคือเรื่องยุ่งยากอะค่ะ ตัดออกไปค่ะ สองค่ะ ใช้เวลาค่ะ ใช้เวลาให้อยู่กับตัวเอง คือทำงานกับตัวเองนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าทุกๆที่นะคะ ก็คือเราสามารถทำงานได้ทุกๆที่นะคะ ยิ่งทำงานกำลังคิดหาคอมคอนเทนต์หาอะไรต่างๆ คือยิ่งอยู่คนเดียวค่ะ มันจะได้ไอเดียได้คอนเทนต์ได้ข้อมูลเข้ามาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สามค่ะ ตั้งเป้า ตั้งเป้าหมายค่ะ ตั้งเป้าหมายคือตั้งเป้าหมายให้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น คือเริ่มจากสิ่งเล็กๆค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆนะคะ ถ้าเรายังไม่เคยเอ่อออกหน้ากล้อง เราก็ลองโพสต์ ลองไลฟ์นั่นค่ะ คือเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยๆกระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มจากการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพิ่มระดับเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะคะ สามเทคนิคนะคะนำมาฝาก ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ